เอ้น้องเล็ก
เออ
ไอ้ บ้านเลขที่15นี่ใครเป็นเจ้าบ้านวะจำรู้ไหมหมู่เราอ่ะ
บ้านเลขที่15
เออ
บ้านเลขที่เนี้ยเป็นบ้านเลขที่ลอยไม่มีคนอยู่แล้วมันไม่มีบ้านไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย
ลูกเขาตามหาแม่ไง
อ๋อเหรอ
เออห่างพอ
แล้วบ้านเขาบอกว่า บ้านแม่เขาอยู่แม่เขาชื่ออะไรนะ
เออตามไล่ตาม
ชื่ออ๋อย
มันชื่ออ๋อยอ่ะ
อ๋อยอ๋อคนชื่ออ๋อยคุ้นๆอยู่นะ
เออ
อ๋อคนชื่ออ๋อยเคยรู้จักอยู่เออ
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ตอนเนี้ยเขาไม่ได้อยู่นี่แล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวลองสอบถามให้ก่อน
เอาด่วนเลยเนี่ยเขามารอที่บ้านเนี่ยเฮ้ย
โอเค
โอเค
พี่เล็กยืนยันบ้านเลขที่นี้ไม่มีคนอยู่ เป็นบ้านเลขที่ลอย ส่วนตัวบ้านถูกรื้อไปแล้ว แต่เมื่อได้ยินว่าคนที่เราจะตามหาชื่ออ๋อย พี่เล็กก็คุ้นขึ้นมาทันทีเลยครับ
คนชื่ออ๋อยเนี่ยตอนเนี้ยเขาว่าอยู่304เขาทำงานอยู่แถว304มีคนรู้จักเขาทำงานอยู่ด้วยกันเขารู้จักกับ
ไปหาพี่เล็กได้ปะ
ลูกหลานยายตุ๋มนี่แหละ ตอนเนี้ย คนเนี้ยเขาน่าจะพักอยู่แถวแถว แถวแถวจวนผู้ว่านะ ลองให้เขาติดต่อเบอร์นี้ดู
โอเค
เนี่ยเบอร์เนี่ยเป็นเบอร์ของคนชื่ออ๋อยแต่ตอนเนี้ยอาจจะติดต่อเขาไม่ได้เพราะว่าเขาทำงานอยู่ก็โทรบ่อยๆเอาเผื่อจะติดต่อได้
เออ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเจอเค้าลางของคนชื่ออ๋อยแล้วล่ะครับ เมื่อได้เบอร์ติดต่อมา เราไม่รอช้า ลองโทรหาเลยทันที
เพียง
โทรติดแต่ไม่มีคนรับสายครับ งั้นเราลองไปสอดแนมแถวแถวจวนผู้ว่าดูไหมว่าที่นั่นมีบ้านพักที่ไหนเอ้ยมีบ้านพักแถวไหนแล้วคนที่บ้านพักแถวเนี้ยเขาทำงานกันที่ไหนอะไรเงี้ย
แต่ทีเนี้ยจะมีคนที่เนี่ยรู้ไหมว่าเขาแบบพักที่ไหนกันแน่ชัวร์ๆหรือทำงานที่ไหนอะไรเงี้ย
ป้าเรือนคือใคร
เขาบอกอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆบ้านเขา
เดี๋ยวผมพาไป
โอเค
ให้ไปถามเผื่อเขาจะ รู้ข้อมูลไงเกิด ปุ๊บเจอที่พักเลยอย่างนี้เลยจบเลย
เนาะโอเคงั้นเต้รบกวนพ่อด้วยนะขอบคุณมากครับพ่อ
<laughs> อย่างนี้เลย เจอที่พักแต่เขาไปทำงานอย่างนี้เลย
เออให้รู้ที่พักเขาไง
<laughs> โอเค
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านอาสาพาเราไปบ้านของคนที่อาจจะรู้จักกับคนชื่ออ๋อยครับ เผื่อว่าจะได้ข้อมูลและระบุเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้น นี่คือภารกิจการตามหาแม่ให้กับคนคนนี้ครับ
มันไม่มีแม่พี่เวลาวันแม่วันอะไรแบบเนี้ย แบบสมัยเรียนเนี้ยเวลาไหว้ครูก็ไหว้แม่คนอื่นนะพี่ ผมออกเรียนมาม.2 ผมก็แยกมาทำงานต่างจังหวัดคนเดียวมาทำงานที่กรุงเทพ ก็มาอยู่กับลุงครับพี่ ลึกๆข้างในผมนอนร้องไห้วันเลยนะคิดถึงแม่แต่ผมไม่เคยบอกใครพี่พ่อไม่รู้นะเพราะผมเป็นคนที่ไม่พูดหรอก ไม่ค่อยที่จะบอกแกเรื่องนี้ แต่จริงแล้วคือความรู้สึกผมนางในนะ นอนร้องไห้คิดถึงแม่ทุกวันเลยนะทำไมครอบครัวเรามันไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอะพี่ทำไมต้องมาแยกทางกันแบบนี้ อยากเจอนะพี่ คือเกิดมาเราขาดความอบอุ่นนะพี่นะ เราไม่มี ครอบครัวเรานี่ไม่มีความสุขนะพี่ ผมเกิดมาผมไม่อยู่กับพ่อแม่นะพี่ถึงตัวผมจะอยู่กับพ่อแต่คืออยู่กันคนละที่นะพี่ คือไม่อยู่กันแบบครอบครัวนะ มันขาดความอบอุ่นนะพี่ มันไม่มีแม่พี่เวลาวันแม่วันอะไรแบบเนี้ย แบบสมัยเรียนเนี้ยเวลาไหว้ครูก็ไหว้แม่คนอื่นนะพี่ ไม่มีแม่ตัวเองให้ไหว้นะ ผมว่าอยากเจอแม่กอดแม่ครั้งคืออยากจะให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพ่อ
ความในใจจากลูกผู้ชายวัย 20 ต้นๆ ที่เติบโตมาพร้อมกับปมในใจว่าทำไมครอบครัวถึงไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้า
ปอนไม่เจอหน้ากับคุณแม่มา กี่ปีละ
ก็ประมาณ17 ปี
17 ปีเนาะ
ใช่17 ปีตั้งแต่อนุบาล3จำได้ลางๆนะพี่ แต่คือจำไม่ได้ชัดแต่ตอนเด็กๆอะพอชัดเลยพี่โตมามันก็ไม่ได้เจอนานเลย
ภาพตอนนั้นเป็นยังไง
คือแม่เป็นคนขาวนิด และเป็นคนตัวเตี้ย
อืม
ตัวเตี้ยป้อมๆไป คือแม่เป็นคนอบอุ่นนะพี่นะ
มี
ผมกอดแม่ตลอดเลยนะเวลาแม่อยู่นอนกอดแม่ตลอดนะเวลานอนใช่
เหรอ
แล้วนั้นมาวันที่ทะเลาะกันผมก็ร้องไห้ แล้วแม่ก็ไปเลย
ค่ำคืนนั้นที่ทำหัวใจสลาย ปอนจำฝังใจ เพราะนั่นเป็นวันสุดท้ายที่เขาได้เห็นหน้าแม่
ก็อยู่กันดีปกตินะพี่แต่พ่อไปกินเหล้า กลับมาเมาแล้วก็มาทะเลาะกับแม่ ก็ ตีกันเลย แม่ก็เลยต้องไป คืออยู่กันไม่ได้ มันเป็นเหตุการณ์นี่มันเป็นภาพติดตาพี่ นั้นมาผมเหล้าเบียร์ผมไม่กิน ไม่เป็นเพราะทุกวันนี้พ่อก็เลิกแล้ว พ่อก็เลิกมาหลายปีแล้วพี่ หดหู่แล้วพี่คือจากคนที่มีครอบครัวที่อบอุ่นนะพี่ คือแม่ต้องไปนะเราคิดนะสักวันแม่คงกลับมาว่าแม่รู้ทุกอย่าง แต่เขาก็ไม่มีวี่แววที่จะมาหานะพี่ ผมออกเรียนมาม.2 ก็แยก มาทำงานต่างจังหวัดคนเดียวมาทำงานที่กรุงเทพ ก็มาอยู่กับลุงครับพี่ ลึกๆข้างในผมนอนร้องไห้วันเลยนะคิดถึงแม่ แต่ผมไม่เคยบอกใครพี่พ่อไม่รู้นะเพราะผมเป็นคนที่ไม่พูดหรอก ไม่ค่อยที่จะบอกแกเรื่องนี้ แต่จริงแล้วคือความรู้สึกผมนางในนะ นอนร้องไห้คิดถึงแม่ทุกวันเลยนะทำไมครอบครัวเรามันไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอะพี่ทำไมต้องมาแยกทางกันแบบนี้
เห็นปอนบอกว่าความฝันของปอน ตั้งแต่เด็กจนโตความฝันคือการได้เจอแม่
ครับผมมี
ทำไมอ่ะ
ก็ มันคงเป็น ความภูมิใจของผมนะพี่นะเพราะผมฝันที่อยากจะเจอแม่นะพี่นะอยากจะกอดแม่กราบแม่สักครั้งนะพี่นะ คือว่า หลายๆอย่างนะพี่ แม่คนที่อบอุ่นนะสำหรับผมนะโตมา แต่เกิดมาก่อนอยู่กับเขามาตลอดนะ ตอนเด็กๆนะพี่ตอนอยู่อนุบาล2อนุบาล3กอดแม่ทุกคืนนี่ไม่มีวันไหนให้กอดเวลาไปไหนก็ไปกับแม่ อบอุ่นมากพี่สำหรับผมนะ คือมันเป็นความสุขของผมนะ ที่ผม ฝันไว้อยากเจออยากกอดแม่อีกครั้ง ก็ยังดีอะพี่
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น
เมื่อความฝันคืออยากเจอแม่มากที่สุดลำพังคงตามหาเองไม่ไหว วันนี้ปอนจึงหอบความหวังพร้อมเบาะแสเท่าที่จำความได้ก็คือแม่เป็นคนปราจีนบุรีมาให้อีเต้ยอีจันช่วยเหลือครับ
แม่คนปราจีนโดยตรง แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่เดิมหรือเปล่าแค่นั้นนะพี่ มันเป็นห้องเช่าพี่แต่มันนานมาแล้วไง
อ่า
คนคงจะ สร้างใหม่อะไรใหม่หมดครับแต่รู้ว่าอยู่ใกล้ๆวัดนะพี่แต่ไม่รู้วัดอะไรอำเภอศรีมหาโพธิ์นะพี่ถ้าจำไม่ผิด
รู้อะไรเกี่ยวกับคุณแม่อีกบ้างเล่าให้พี่เต้ยฟังหน่อย
ส่วนมากไม่เคยรู้นะพี่แต่ส่วนมากพ่อจะรู้เยอะกว่า
โทรหาพ่อได้ไหม
ได้พี่ ฮัลโหลพ่อ ข้อมูลเกี่ยวกับแม่นี่พ่อรู้อะไรบ้างเนี่ย
รู้อะไรรู้แต่ว่าอยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีน
จังหวัดปราจีน บ้านไผ่เพเลือดบ้านเกิด
ที่อยู่ตรงนั้นมันเป็นหมู่บ้านหรือบ้านเช่าพ่อ
มันเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านไผ่เลียดแหละ
ไผ่
ชื่อหมู่บ้านเลยไผ่เลียด
แม่ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่ออ๋อยพี่ อ๋อยครับ
ชื่อเล่นชื่ออ๋อยชื่อจริงสุวิจารณ์สุดแก้ว
นี่แหละครับเบาะแสซึ่งเป็นที่มาของภารกิจตามหาแม่ให้ปอน หลังจากที่เราไปสอบถามข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านได้ข้อมูลที่มีความหวังอาจจะเจอแม่ของปอนได้ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังนำทางเราไปสอบถามแม่เรือนคนที่อาจรู้จักกับแม่อ๋อย ทีมงานเดินทางมาถึงบ้านของแม่เรือน อีเต้ยก็รีบเล่าเรื่องราวให้แกฟังทันที
ผมชื่อเต้ยนะแม่ไม่ต้องตกใจหนูจะมาตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันน่ะ มีลูกชายเขาจะตามหาแม่คนนี้อายุประมาณ30ปลายๆ
40อ่ะไม่เกิน50อ่ะ
ประมาณ
ถามป้าตุ๋มที่ช่วยกันคิดดิ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ป้าตุ๋มเหรอครับเขาบอกนะว่าชื่ออ๋อย ใช่ไหมสุวิการกุดแก้วอ่ะ
นามสกุลกุดแก้วใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมไม่รู้จักเขาใช่ไหม
รู้จัก
ป้าตุ๋มจะเป็นกุญแจสำคัญให้เราไปเจอแม่อ๋อยได้หรือไม่ติดตามต่อ EP 2 พรุ่งนี้นะครับ
แม่รู้เรื่องใช่ไหมว่าเขาเคยมีลูกชายลูกสาวคนหนึ่งลูกชาย2 คน
ไม่รู้
ใช่ไหมรู้แต่ว่ามี3 คน
มี3 คนแล้วนานแล้ว
ก็เคยมาอยู่ที่นี่
เขาก็ส่งไปอยู่นู่นกับพ่อเขานู่นนี่บ้านก็อยู่ตรงนี้แหละ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า